ใจเย็นลุง
กิน อ้าจะลุงด้วย ลุงกิดอนซ้ายพุ่มดีแล้ว
อุ้ยดาบจะพังแล้วอ่ะควรทำไงดี ทำไงดีเมื่อดาบจะพังค้าใหม่ นี่แหละปัญหาแก้ปัญหาเฮ้ยฐาน เยี่ยมเยี่ยมบาบเลย เฮ้ทุกคนผมจะทาน ขุดดีๆขุดมาขุดในถ้ำ มันก็น่าจะขุดได้นะ
ลุงเกลียดมัน
ขุดในบ้านก็ได้นะจริง
ลุงเกลียดมัน
เก็ตแล้ว
เกลียด impostor
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจอนี่มาได้ไง บล็อกพัดมาบล็อกเบกมา
มุก ซิกมาคืออะไร
บล็ อกที่เหมือนแบบร้อนอ่ะเข้าใจไหมอ่ะมันเป็นความร้อนมันเป็นบล็อกร้อน
ตัวมันอะไรกัน ตัวมันอะไร
ร้อน
แดงแดงเพราะเป็นลาปูตองเงี้ยเงี้ย
โอ เคผมขุดได้เยอะพอสมควรแล้วนะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมสามารถไปขายชาวบ้านน่าจะดีมากเลยชาวบ้านไม่มีอยู่แล้วตอนนี้
ผมลุงนำทางให้ลุงนำทางให้แต่อาจีต้องแอบตรงนั้นหน่อย
ล่มสลายไปแล้ว โอเค พวกนี้มันกลัวไม่กลัวน้ำเลยนะ
กลับบ้านไม่ได้นะเพราะลุงสร้าง
เฮ้ย ไม่กลัวน้ำเหรอแต่สิ่งที่ผมจะทำก็คือสร้างบ้านในน้ำนะ
ใช่
ใต้น้ำนะ
ไม่ใช่แบบนี้ลุงไว้กลับเก็บแบบเผื่อ หลบภัยอ่ะ
อ๋อ ผมหลงทางอ่ะ เฮ้ยไอ้บล็อกนี้คือบล็อกอะไรไม่รู้จริงๆเองคือตัวอะไรเนี่ยถามมา
เคยดู ลุงไม่อยาก
ขุดได้ด้วยเหรอ
ลุงยังไม่อยากคุยอ่ะ
คือจากสังหารไหม เอ้ยตีก็ไม่โดนเดี๋ยวก็จะหิวตายซะด้วย ก็ต้อง
ลุงยังไม่อยากตาย
วิ่งแบบ speedrun นะ ตืดนี่วิ่ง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 
ทำไมมันน่าทุเรศแบบนี้
ระยะการมองมันสั้นจังเลยวะเนี่ย
ไปไกลๆตีลุงเลยนะ
โคตรสั้นอ่ะ
ไปไกลๆตีลุงเลยนะกอที่ร้านลุงที่ดูของ
ลุง ไอ ผมจำมันลืมผมจำทางไม่ได้แล้ว
พามาดิ
เดี๋ยวจำได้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 
ตามอาถรรพ์
สมองดีสมองดีสมองดี
บอกว่าวับแป๊บเดียวจำได้ เนี่ย
ไม่ผมจำได้แล้วผมเจอต้นไม้ตัวเองตัดไง ผมเจอบล็อกอะไรสี่เหลี่ยมอ่ะที่คุณบอกที่ลุงบอกว่าของขวัญน่ะ โอ้เยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยมันแพร่นะเขตมันแล้วอ่ะ เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
และ
มาอาบะเคนะเขตนั่นเหรอเจ้ากากลางนะเขตแถวบ้านฉันเลยเหรอ อุ้ย ขอโทษครับพี่พี่อาปากขนาดนั้นผมขอโทษแล้ว bye bye
ลุง
เฮ้ยกับตายซะแล้ว
และ
พอดีผมหลงทางลุงไม่หลงอ่ะแต่แค่ผมเจอแล้วผมเข้าผิดทางก็คือเข้าผิดบ้านคนนั่นแหละ ผมเข้าผิดบ้านนะโอ้ย
เป็นหยัง ลุงไม่ได้ว่า
เออไม่โอ้โหบ้านเรามันอยู่ซอบลืบอะ โอ้ หวังว่าจะไม่เจอไทยใจนะ แจ็คพอตไม่เจอใครนะ
เฮ้ย มันตีวายลุงวะ ไม่ยอมให้แก หมายถึงแก
เฮ้ยเนี่ยบล็อกนี้บล็อกอะไรวะเนี่ย
ไม่อย่ามายุ่งนะ
คือบล็อกอะไรอ่ะ
แบบเบอร์ก็ได้
โอ้โอ้โอ้รู้แล้วคือบล็อกอะไรบล็อกสังหารโอ้
เอ้าไอ้หนูนั่นไงไอ้หนู
ขุดบล็อกนี้แป๊บ
ไอ้หนูไปทำอะไร
เฮ้ยปลาติดเชื้อได้ไหมโอ้โหนึกว่าปลาติดเชื้อปากเหมือนกันเลย
มาไปอยู่ในน้ำหมดปะโอ้ย
แล้วไหนลุงอ่ะลุงเห็นผมได้ไง
โอ้ยโอ้ยหนอนเลยวะ โอ้ยหนอนอะไรอ่ะโอ้
ลุงอยู่ไหน
หนอนเหมือนเต่าเลย
แล้วลุงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ลุงไอ้หนูลุงตุยอ่ะ แล้วลุงไม่ได้เกิดตรงนั้น บ้านอยู่นั่นแหละ
อ๋อ นี่ไงเจอละ
บ้านสวยไหม
เฮ้ยใช้ได้
เฮ้ย เซฟก่อนเดี๋ยวลุงตุย
นี่ผมเจอเตียงแล้วเจอแล้วเตียงเองของใครเลย เฮ้ยขุดท่านแล้วเหรอขุดนี่แล้วเหรอขุดเหมืองแล้วเหรอลุงโอ้ยโอ้ยเอาขอโทษนะลุง
ไม่เป็นไร วางให้ลุงเดินมาเข้าตัวหนูแล้ว
ไม่เป็นไร วาง เฮ้ยผมเจออะไรเยอะแยะเลยอ่ะน้องเนื้อเยอะมากเลยอ่ะเอาไป
เอ้ลุงทำทางให้ด้วยนั่นไหนตัวนั้นมันฆ่าลุงอ่ะ
เผา ไหนอ่ะ
มันแปลกๆอ่ะมันเหมือน อะไรไม่รู้
ไหน ไหนอะลุง
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
เห็นไหม
ปลาลุงมันคือปลา
ไม่ใช่ปลา มันคือแกะ มันคือแกะ มันออกมาจากตัวแกะ
ไม่ปลา
ไม่มัน
ปลานีโม่ชัดเลย
ไม่ใช่ มันออกมาจากตัวแกะ